ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำเมนูปลาสวายผัดกะเพราขิง ใส่น้ำเปล่า พอน้ำเดือดแล้วนะครับ ผมก็จะโขลกกระเทียมพริกชี้ฟ้าเหลือง นะครับ แล้วก็พริกขี้หนู ผมชอบทานเผ็ด แต่ปลาสวายต้องรสจัดหน่อยนึงครับ พอกลิ่นหอมแล้วก็ใส่ปลาสวายลงไปผัด แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็ตามด้วยซอสฝาเขียว ก็ใส่ขิงลงไป ขิงซอยเองนะครับ ท้ายก็ใส่ใบกะเพราลงไป ปิดแก๊สเลย เรียบร้อยแล้วนะครับปลาสวายผัดขิงกะเพรา ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ